สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรดเออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้อีกแล้วนะครับผมนี่ครับผมปฏิพัฒน์ออโต้เรามีรถให้เลือกมากมายนะครับผมวันนี้เซลโยจะมารีวิวรถสี่ประตูวีโก้นะครับ สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้นะครับผ่อนสบายๆเลยนะครับ ก่อนชมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิว TOYOTA VIGO สองจุดเจ็ด E สี่ประตูตัวนี้นะครับผม สองจุดเจ็ด E สี่ประตูตัวนี้นะครับ นี่ไฟหน้าเดิม มาด้วยชุดไฟตัดหมอกสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆเลยวีโก้ สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้นะครับผมเป็นรถน่าใช้มากนะครับผมประหยัดพลังงานนะครับท่านใดหาผ่อนสบายๆนะครับ สวยๆ มาได้เลยนะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เราขายไม่แพงนะครับคันนี้ นี่เซลโยพาเดินชมนะครับ ด้านหลังนี่ครับผม สภาพรถปฏิพัฒน์ออโต้เรานะครับ ถือว่าเป็นรถเกรด เอ นะครับผมด้านในนะครับจะเลี่ยมเลยนะครับ เป็นผ้าบอกกับมันหยีนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพถือว่าสวยมากเลย ครับผมปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ เอารถคันนี้มาขายให้ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ วีโก้ สองจุดเจ็ด อี เบนซินนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยๆ งามๆ มีท่านเลือกอีกแล้วนะครับ สนใจทักมาได้เลย